สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ ดวงรายปักษ์ 16-30 กันยายน 2566 ชาวลัคนาราศีธนูช่วงเทศกาลคเนศจตุรถี ขอพรดีขอเงินได้เฮงปังรวยนี่จะเป็นอย่างไรจริงหรือเปล่าติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตาม ใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับผม ชาวลัคนาราศีธนูนะ <coughs> คเนศจตุรถีสัมพันธ์อย่างไร องค์พระพิฆเนศ ทางโหราศาสตร์เปรียบได้ดั่งดาวพุธครับ ซึ่งในปักหลังเดือนกันยายน ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีกันเป็นทั้งเกษตราธิบดีและมหาอุด ซึ่งดีต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูแบบสุดๆครับผม ก่อนอื่นขอบคุณหิ้งพระมูนิมอลครับ มูง่ายๆแบบมินิมอล มีลิ้นชักรับน้ำหนักสูงสุด 30 กิโลกรัม ขาเหล็กใหญ่ยาวเช็ดน้ำได้นะครับ LINE แอดที่ QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยครับ LINE แอด FASTTECT www.fastTech.com Facebook Instagram และ TikTok เนี่ยชุดนี้สวยงามแถมมีนี่ด้วย ที่กลางหนังสือสวดมนต์ดูดีนะครับ ไว้สำหรับสวดมนต์นั่งสมาธิก็สวยงามนะครับ มีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือก <coughs> ชาวลัคนาราศีธนู ดาวพุธอย่างที่ได้เกริ่นไปแล้ว พระพิฆเนศเปรียบเสมือน คือเขาเรียกว่าเปรียบเทียบกันนะครับ ก็คุณสมบัติ เรียกว่าปัญญาญาณนะเป็นเรื่องของปัญญา เป็นเทพแห่งปัญญา เป็นเทพแห่งการแก้ปัญหา ซึ่งตรงกับคุณสมบัติของดาวพระพุธ ดาวพระพุธนะอยู่ที่ราศีสิงห์ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็คือเป็นทั้งมหาจักรและราชาโชค ก็เหนื่อยในเรื่องของงาน ก็เรียกว่าต้องลุ้นต้องเข้าไป เขาเรียกว่า เจรจาต่อรองสร้างผลงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะอยู่ในเรือนสุภะ ผู้หลักผู้ใหญ่ความก้าวหน้า พอ 28 กันยาปุ๊บดาวพุธโคจรเข้ามาอยู่ในภพการงานเป็นเกษตราธิบดีมั่นคง เป็นมหาอุด ยิ่งใหญ่สูงส่งมีกำลังมาก ฉะนั้นการงานของท่านจะโดดเด่น สำหรับ ในเทศกาลคเนศจตุรถีนี้นะครับ เรียกว่า ส่งผลดีในเรื่องการงานและคู่ด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคำว่าคู่ก็ทั้งคู่สัญญา ลูกค้า สามีภรรยาได้หมด ใครที่มีครอบครัวแล้วนะ คู่ครองของท่าน <coughs> ก็จะเขาเรียกว่าดีตามไปด้วย ส่วนตัวงานของท่านอันนี้ชัดเจนครับความสำเร็จกำลังเข้ามาสู่ลัคนาราศีธนูใครลุ้นเรื่องตำแหน่ง ใครลุ้นเรื่องหน้าที่การงานเงินดงเงินเดือนเพิ่มขึ้น นะชัดเจนดูดีใช่ไหม จากที่ได้เดือนละครั้งจะได้เริ่มเดือนละ2ครั้งละ <laughs> นะ พี่น้องข้าราชการทั้งหลายนะดีไม่ดีอย่างไรก็นะแล้วแต่นะเพราะเขาให้เลือกได้นะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเห็นไหม ก็ช่วงเทศกาลคเณศจตุรถีขอพรนะ ขอพรดีขอเงินได้นะโดยเฉพาะเรื่องการงานนี่จะเด่นมากสำหรับชาวลัคนาราศีธนู เนื่องด้วยดาวพระเกตเล็งลักษณ์ ซึ่งดาวพระเกตนั้นก็อยู่ในเรือนพุธ นะอยู่ในเรือนพุธ เนี่ยและเดี๋ยวดาวพุธจะเดินดีเป็นเกษตรและมหาอุด มันดีทั้งเรื่องคู่ครองดีทั้งเรื่องการงาน นะดาวพระเกตก็จะมากระตุ้นเรื่องคู่ครอง คู่สัญญาคู่ค้าหุ้นส่วนธุรกิจการติดต่อเจรจาทั้งหลาย แล้วก็กระตุ้นในเรื่องของการงานให้มีความเขาเรียกว่าก้าวหน้ามั่นคงมี step อาจจะเซอร์ไพรส์เรียกว่ามี step ที่มากขึ้นไปกว่า นะเช่น ขั้นครึ่งก็เป็น2ขั้นอะไรลักษณะแบบนี้หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเงินเดือนอย่างเงี้ยปกตินะเขาจะขึ้นให้เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้อาจจะมีแถมมี plus ขึ้นไป หรืออาจจะมีโบนัสพิเศษให้นะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่ขยันและมุ่งมั่นตั้งใจไม่เสียหายไม่เสียเปล่าครับ18 กันยาเริ่มต้นมาดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพการงานอันนี้ชัดเจนและดูดีเพราะดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองความเป็นมงคล โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ แน่นอน ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความไว้วางใจให้มอบหมายภารกิจกับท่าน อาจจะ เขาเรียกว่ามันก็มองเป็นภาระได้แต่ก็มองเป็นโอกาสได้เช่นเดียวกันเขาเรียกว่าดาวแห่งความเจริญก้าวหน้าเข้ามาสู่เรือนการงานเริ่มตั้งแต่18 กันยา19 กันยาถึง28เป็นวันคเนศจตุรถีพอดิบพอดีชาวลัคนาราศีธนูองค์พระพิฆเนศนั้นก็เปรียบเสมือนเขาเรียกว่าเทพแห่งปัญญา เทพที่มหาชนทุกวรรณะทุกชนชั้น ต่างเคารพบูชาโดยเฉพาะในเมืองไทยเป็นที่นิยมมาก นะครับใครที่ เคารพบูชานิยมบูชาผูกพันศรัทธา เทศกาลนี้ก็พลาดไม่ได้19 กันยาถึง28 กันยายนนี้ท่านจะ บูชาไว้ที่บ้าน นะบูชากราบไหว้เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้นะมีขนม นะขนมนี่ ถ้าตามจริงๆก็ต้องเป็นลาดูหรือโมทกะถูกไหมแต่แหมถ้าเกิดว่ามันลำบากหาซื้อยาก นะ ขี้เกียจนั่งรถไปพาหุรัตหรือสั่งซื้อออนไลน์เดี๋ยวนี้ผมว่าออเดอร์ก็เต็มแล้วนะก็ลอง หาดูแล้วกันถ้าได้ก็เรียกว่าตรงสูตร แต่ถ้าแบบหาง่ายๆขนมไทยเรานี่แหละนะ ขนมต้มขาวขนมต้มแดงอันนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับขนมชั้นก็ได้ แต่ว่าอย่ามีส่วนผสมของของคาว เช่นไข่ อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ เลี่ยงได้เลี่ยงนะทองหยิบทองหยอดอะไรพวกนี้อาจจะต้องเลี่ยงนะเป็นขนมที่ทำจากมะพร้าวกะทิ นมเนยแป้งเนี่ยอันนี้เงี้ยได้นะครับก็ถือว่าเป็นการดีก็ปรับใช้ครับ อยู่ที่จิตใจเราเคารพบูชานะไหว้ในสิ่งที่มันถูกต้องนะเป็นขนมแป้งผลไม้นม โยเกิร์ตอะไรลักษณะแบบนี้ได้หมดเลย คือองค์พระพิฆเนศเป็นเทพแห่งมหาชน ทุกวันนะ ทุกชนชั้น <coughs> ต่างเคารพบูชานะสังเกตไหมไม่ว่าจะเป็นวงการอาร์ตทอยไม่ว่าจะเป็นวงการ figure ทำองค์ท่านเป็นรูปการ์ตูน น่ารักสไตล์ต่างๆ ก็ถือว่าเป็นการดี นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนี้ ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีในการที่เคารพบูชาองค์พระพิฆเนศนะเพราะเกี่ยวพันกับดาวพุธซึ่งส่งผลในเรื่องการงาน มูไว้ไม่เสียหาย เชื่อไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะสิ่งที่แนะนำเนี่ยเป็นคำแนะนำที่เขาเรียกว่าให้ท่านได้พิจารณานะครับก็เป็นจังหวะดีครับนะเพราะว่าช่วงคเนศจตุรถีมันก็เชื่อมโยงกับดาวที่เดินดีในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูและดาวประจำตัวท่านก็คือดาวพฤหัสบดี ซึ่งได้ตำแหน่งดีครับราชาโชค เดี๋ยวพระราหูย้ายนะ พฤหัสก็ส่งแสงเปล่งประกายเต็มที่ไม่มีราหูเงามัวมาวุ่นวายนะครับรอหน่อย17ตุลาหนุน แต่ราหูเนี่ยเดี๋ยวเขาดีดออกเนี่ยเขาต้องออกฤทธิ์ออกเดชนะครับก็ไม่เป็นไรนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูดาวเจ้าเรือนลาภะของท่านก็คือดาวพระศุกร์ก็จะย้ายในวันที่28กันยาเช่นเดียวกันเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลคเนศจตุรถีพอดี ก็คือถ้าเราไม่มีเวลาหรือเราไม่มีก็เรียกว่าจังหวะที่มันลงตัวเนี่ย ไม่ต้องไหว้ทุกวัน เอาวันแรกกับวันสุดท้ายก็โอเคเพราะนัยยะของ ดาวย้ายเนี่ยส่งผลดีครับวันแรก18เนี่ยพระอาทิตย์ย้าย19ก็เริ่มคเนศจตุรถี28ดาวพุธและดาวศุกร์ย้ายพอดีวันสุดท้ายของพิธีเทศกาล นะ 2 วันเนี้ยนะเอาวันแรกกับวันสุดท้ายเนี่ยถือว่าโอเคแล้วแต่ถ้าสะดวกนะทุกวันก็อาจจะแค่ว่า เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้นะมีขนม นะถวายขนมทุกวันเปลี่ยนทุกวันชุดเล็กๆก็ไม่มีปัญหาอะไรหรือใครที่มีทุนทรัพย์มีความเชื่อมีความศรัทธาจัดเต็มไปได้เลยนะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับในปักหลังเดือนกันยายนนี้ต้องบอกได้เลยนะว่ามันเป็นจังหวะดีโอกาสมันพอเหมาะพอเจาะ ถูกไหม เป็นจังหวะดีที่องค์เทพอำนวยอวยชัย ให้ดวงชะตาของท่านนั้นดาวเดินดีแล้วส่งผลมาเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูการเงินไม่ต้องกลัวครับเดินดีเดี๋ยวต้องรอสักนิดนึงการเงินเนี่ย ทิศทางอ่ะท่านจะเห็นภาพว่ามันโอเค แต่กระแสเงินสด มันอาจจะยังไม่ทันอกทันใจถูกไหมเพราะอะไรเพราะดาวเสาร์ดาวการเงินของท่านยังเดินถอยหลังอยู่ ผ่าน 21 ตุลาไปก่อนดาวการเงินจะเดินหน้าอันนั้นแหละชัดเจนดูดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะรอแป๊บหนึ่งแต่เดี๋ยวราหูย้ายออกไปนะมันก็โอเคมากๆแหละนะฉะนั้นช่วงปักหลังเดือนกันยาครับโดดเด่นกันที่ดาวอาทิตย์และดาวพุธนี่แหละ ดูดีและชัดเจนมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีธนูดาวเกตก็มากระตุ้นเล็งลัคนากระตุ้นดาวพุธซึ่งจะเดินดีในดวงชะตา เด่นสุดครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องของการงานนะ ตำแหน่งหน้าที่ความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคลาภผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายภารกิจแต่เป็นโอกาสสำคัญที่ท่านจะได้พิสูจน์ตัวเองนะว่าตัวท่านเจ๋งแค่ไหนมีคุณค่าแค่ไหน และดีไม่ใช่แค่ดีแค่ตัวเองคู่ของท่านจะดีด้วย คู่ ก็อย่างที่บอก สามีภรรยาเพื่อนร่วมงานคู่ครองคู่หุ้นส่วนลูกค้าอะไรต่างๆนานาคนที่ท่านประสานงานติดต่อเจรจาด้วยดีไปพร้อมๆกันอันนี้ถือว่าชัดเจน ถัดจากคเนศจตุรถี 28 กันยาผ่านพอมาถึงวันที่ 29 ไหว้พระจันทร์ต่อโอ้โหขอเงินขอโชคลาภโอ้โห สวยงามมากนะครับประเพณีไหว้พระจันทร์พอดิบพอดีนะนั้นเดือนนี้มีเรื่องให้ก็เรียกว่ามูกันตั้ง2เทศกาลเดี๋ยวเดือนถัดไปมีกินเจนะก็ลองเขาเรียกว่าปรับตัวพิจารณาดูสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเป็นจังหวะที่ดีครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่จุดหนึ่งที่อาจจะต้องระวังก็คือหลังวันที่ 28 กันยาเนี่ยข้อดีมันมีเยอะแต่มันมีจุดหนึ่งนั่นก็คือดาวศุกร์พอย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ยมันจะเป็นเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวการเงินของท่านฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดมากเรื่องการเงินนะครับ อาจจะมีผลกระทบ ความคิดหรืออะไรก็ตามคือดวงดีแล้วทุกอย่างโอเคแล้วโอกาสมาเงินเดือนเพิ่มคำสั่งต่างๆหน้าที่การงานเป็นไปได้ด้วยดีแต่อาจจะมีติดขัด เช่นอาจจะมองการไกลแล้วดูจำนวนเงินในปัจจุบันอาจจะยังเขาเรียกว่าคิดหนักหรืออะไรอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดในสิ่งที่กำลังมองไม่เห็นอย่าไปคิดล่วงหน้า ชีวิตท่านกำลังก้าวไปสู่ step ทีละ step ทีละ step อย่างสวยงาม แต่อย่ารีบร้อนสำหรับชาวลัคนาราศีธนูบางครั้งท่านจะมีความคิดในเรื่องที่ ไม่ควรจะต้องคิดก่อน ปล่อยให้มันอย่าไปกังวลอะไรที่มันยาวนานเกินไปกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอย่าเพิ่งไปมองถึงจุดสำเร็จปลายทาง นะว่าจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านอะไร เอาแบบทีละเดือนทีละปี มันดีแน่นอนชีวิตนับจากนี้กำลังเข้าสู่ step ดี ฉะนั้น ที่ผมมองก็คือดาวเสาร์เล็งดาวศุกร์เนี่ยดาวศุกร์คือดาวแห่งความสุขดาวเสาร์คือดาวแห่งความทุกข์เมื่อเล็งกันแล้วมันจะเบื่อเบื่ออยากอยาก ตรงนี้ต้องระมัดระวังชาวลัคนาราศีธนูบางทีก็ทุกข์ในเรื่องที่ไม่ควรทุกข์ บางทีได้รับความสุขมาอยู่ๆก็เบื่อ มันก็แปลกๆอ่ะ บางทีชีวิตดีอ่ะแต่บางทีก็เครียดอะไรก็ไม่รู้สำหรับชาวลัคนาราศีธนู นะครับฉะนั้นอยู่กับปัจจุบัน ทิศทางดูดีดวงกำลังดีฉะนั้นอย่าไปคิดมาก มันมีโอกาสครับที่จะไปคิดในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ระมัดระวังหรือมีความระแวดระวังเกินไปอันนี้จะเป็นข้อเสียเนื่องจากดาวเสาร์พักองศาแล้วเล็งมายังดาวศุกร์ในดวงชะตาท่านแค่นั้นเองนะครับรู้ล่วงหน้าก็อย่าคิดมากนี่เป็นลักษณะแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูครับฝากไว้แค่นี้ครับที่เหลือดูดีเดี๋ยว สิ้นเดือนนี้นะ ใครที่ได้ดังหวังในเรื่องงาน นะ ก็เสริมในเรื่องของเนี่ยแหละการบูชาองค์เทพนะโดยช่วงคเนศจตุรถีเนี่ยถ้าใครสำเร็จยังไงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะหรือตอนนี้ท่าน ชัวร์ได้แน่ๆนะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวรอปลายเดือนนี้ผลสำเร็จมันจะมาก็พิมพ์เข้ามาบอกได้ว่าจริงค่ะ นะพิมพ์เข้ามาบอกลักษณะแบบนี้จริงค่ะนะเนี่ยคิดว่าได้แน่ๆอะไรต่างๆนานาอย่างนี้นะก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยทักทายหรือสอบถาม รายละเอียดอะไรกันได้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับคเณศจตุรถีในเดือนกันยายนนี้ขอพรดีขอเงินได้ครับชาวลัคนาราศีธนูเฮงปังรวยครับสวัสดีครับ